สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องของป้าแก้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ป้าแก้วจะพา ทุกคนมาดูวิธีการใส่เชื้อไคโตไดมาเนาะค่ะ เอาไปใส่ต้นไม้พี่น้องค่ะ มาดูแผนก อันนี้ถุงใหม่เราต้องใช้ ใช้เข็มจิ้มรู อันนี้ใส่ไปแล้วค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้ข้าวที่เราหุง หุงเสร็จเนาะ เราจะต้องเอามาใส่เชื้อ เดี๋ยวต้องรอให้เย็นแป๊บหนึ่ง แล้วจะใส่ถุงแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เอามาใส่ถุงอย่างนี้ แล้วก็จะใส่ เชื้อ หัวเชื้อ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อนะคะ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อ ที่หมักมาแล้ว แล้วจะเอามาใส่ลงนี่ แล้วก็จะขยำขยำ ใส่หนึ่งช้อนค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหอันนี้สาดู ตัวเท่าช้าง <laughs> ยุง โอ้ย ใหญ่มากยุง ยุงเยอะ ใส่เสร็จแล้วถ้าเป็นถุงใหม่เราก็จะต้องใช้เข็มจิ้ม อันนี้แผนกใส่ อันนู้นแผนกหุง อันนู้นแผนกหุงข้าว พี่กับน้อง <laughs> พี่กับน้อง เย็นหรือยัง เย็นยัง เย็นแล้ว เย็นแล้วก็ใส่เลยหนึ่งหนึ่งช้อน
ดีแล้วแม่นะ
ใส่ถุงละหนึ่งช้อน อันนี้ก็จะใส่ ประมาณสิบสองทัพพีค่ะ ทัพพีตักข้าวเนาะ เนี่ยต่อหนึ่งถุง จะใส่หนึ่งช้อนค่ะทุกคนค่ะหนึ่งช้อนเดี๋ยวเราจะขยำเนาะ ต้องรอให้ข้าวเย็นก่อน ถ้าข้าวไม่เย็นเชื้อก็จะตายค่ะ เชื้อจะไม่เดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทำใส่แบบง่ายๆ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่โคน เราจะเอา เอาวางเสร็จแล้วจะเอาวาง แผ่ไว้ประมาณสี่วันให้เชื้อเดินเขียว แล้วเราจะเอาไปใส่โคนทุเรียนเนาะค่ะ เวลาฝนตกเชื้อจะได้เดินเขียวๆ ไปกินราที่ไม่ดี อันนี้เป็นราดี จะไปกินราที่ไม่ดีค่ะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ